สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชม ฮิตาชินะครับ ZX นะครับฮิตาชิ ZX 200นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น 5G พี่น้อง ถือว่าใหญ่ทีเดียวพี่น้อง ฮิตาชิ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ 21 22 ตันนะครับพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเรื่องน้ำหนักนะครับ ZX 200นะครับ 5G รุ่น standard บ่แม่นนะครับ standard ต้อง210นะครับ อันนี้เป็น200พี่น้อง ใส่เครื่องยนต์6สูบ Direct Injection Turbo พี่น้อง เป็นของ Isuzu นะครับ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ 6BG นะครับ 6BG 1 ที่นะครับตัวนี้ 6BG 1 ที่นะครับ แรงมาให้กำลังแรงมานี่น่าจะอยู่ประมาณ168แรงมานะครับ โอ้ เมื่อนี้ พาพี่พ่อน้องมาเบิงนะครับเป็น ของบริษัท เพื่อนเกษตรกรุ๊ปนะครับ เมื่อนี้อยู่ทางบ้านหวายพี่น้อง อยู่กับฟาร์ม ซีพีนะครับเพิ่น มาก่อสร้างเป็นฟาร์มหมูพี่น้อง นะครับ เพิ่นเฮ็ดกะเป็นเวลาหลายเดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำเนาะครับ เมื่อนี้ก็ได้โอกาสเข้ามาพี่น้อง มากับทีมงานรถดำเฮานี่ล่ะนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำ ในหน้างานของเพิ่นเนาะครับ ก็ขออนุญาตบาดคำ นะครับ เมื่อนี้ก็มานำกันกับทีมงานหกล้อนะครับ ที่เข้ามาทำงานอยู่ใน หน้างานหม่องนี้พี่น้อง อยู่กับฮิตาชิ นะครับ ZX 200นะครับตัวนี้ ของ บริษัท เพื่อนเกษตรกรุ๊ปพี่น้อง โดย โชเฟอร์เฮามื้อนี้เป็นโชเฟอร์อึ้ง นะครับโชเฟอร์อึ้งเป็นโชเฟอร์เนาะครับ เป็นผู้จัดให้ทีมงานเฮามื้อนี้ อุ้งจีนี่ รุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ1 คิวเนาะครับ อุ้งจีใหญ่หาฟันพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอดใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์ อีซูซุนะครับ เป็นเครื่อง6สูบ Direct Injection Turbo พี่น้อง 6 VG 1 ที่นะครับ168แรงม้า เป็นงาน เคลียร์ลิงกองดินหรือว่าดินที่เหลือนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่นะครับ เพื่อจะได้ทำการ เท คอนกรีตนะครับ เมื่อนี้รถดำเฮากะ อยู่แถวบ้านเฮานี่พี่น้อง มาร่วมทีมงานกับเพิ่นนะครับ ตอนนี้เป็น รถผู้เบาบัดดี้นะครับนี่ อีซูซุหัวการ์ตูนนะครับ120แรงม้านะครับ โอ้คือเดียงเดับเดียงเดับเลย เมื่อนี้รถดำได้เที่ยวละ90 บาทนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้อง แลนบ่ไกลพี่น้องแลนอยู่ในนี่นะครับในบริษัทของเพิ่นหรือว่าในโรงงานเฮานี่ แลนไปเททั้งหลังนะครับ เที่ยวละ90 บาท เมื่อนี้มีรถดำแลนน้ำกัน4 คันนะครับ เอาไปแล้วครับ นี่ผู้บ่าวบัดดี้ครับ เพิ่นจัดมาใหม่พี่น้องตัวนี้ ซื้อมาเงินสดเลยครับ350,000พี่น้อง120แรงมา เอาพี่หลงครับ ผู้บ่าวฤทธิชัย ใส่ยางเก้าครับตัวนี้160แรงมานะครับ 6D14 พี่หลง โอ้ใหญ่ครับ ใส่ช่วงล่างนี่ใบแท็กนี่80 เซนนะครับ ใส่ลูเลอร์รองรับการกระดกนี่7 ลูกพี่น้อง แค่เลียรองรับโซ่นี่ใส่2 โตนะครับสำหรับเจ้า ฮิตาชิZX 200นะครับ ข้อมูลก็ว่าแน่นเท่าไรพี่น้อง อาจสิเว้าผิดเว้าถูกไปแน่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้รู้นะครับ ผู้รู้หลายก็ผมพอผมก็ เป็นมือใหม่ครับ เพิ่งหัดขับหัดเดินนะพี่น้อง ข้อมูลบ่ตรงกะ อย่าเฝ้าด่าเฝ้าว่ากันพี่น้อง ดินงามครับเนาะครับดินแดงนะครับพี่น้อง เอา จัดเต็มเลยครับไป เศษดินเศษที่เหลือใส่แล้วพี่น้องต้องเคลียร์ลิงออกนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิ เอาไว้ถ้า เทพื้นหรือว่าเทสถานที่เป็นหม่องจอดรถนะครับ ดินนี่ก็เอาไปทั้งหลังพี่น้องเอาไปถมที่ที่มันยังบ่ทันได้ระดับนะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับหม่องเท ทางในนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อนพี่น้อง เพิ่นสิให้เข้าไปบ่บุ <laughs> ก็มีคนงานหลายแผนกพี่น้องที่เขามาเฮ็ดพอเป็นงานก่อสร้างนะครับหน้างานก่อสร้างพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่กับเจ้า ฮิตาชินะครับ ผู้จัดให้ทีมงานมื้อนี้ก็เป็นโชเฟอร์อึ้งนะครับ ผู้คนจัดให้ทีมงานเฮา รถดำนะครับ สวัสดีไปยังโชเฟอร์ นะครับ โชเฟอร์อึ้งนะครับ ที่ให้ สมบัติ ดั้มซิ่งได้ถ่ายทำ เจ้าฮิตาชินี่นะพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกถ่ายเลยว่าซั่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็มีหลายแผนกพี่น้องที่เพิ่นกำลัง จัดกำลังสร้างกันอยู่นี่ คนงานก็เยอะแยะเลยนะครับ รถโม่ปูนรถ เทปูนกะ มากันนะครับทางคุณกะ เป็นแคทนะครับ ตูดรุ่นตูด หมอเขานะครับ ตัวนี้เป็นร็อกกี้ครับ เสียต้น YouTube อีสานมักจกนะครับตัวนี้175แรงมา6 BD1 นะครับ <laughs> หยาดกันละรถดำ <laughs> โอ้ฮ้อนแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับ เป็นฟาร์มหมู CP เนาะครับ 195ครับตัวนี้ร็อกกี้ เสียเวฟ ศรีวิไลทั่วนะครับ ปุงกีนี่น่าจะอยู่ที่1คิวพี่น้อง 0.1 คิวนะครับ เบิ่งใกล้ๆกันใหญ่ปึกเลยคือกันพี่น้อง ไอ้พลังแรงมาอยู่ที่168แรงมาเนาะครับ6สูบ แถมอีกจะกุ้งกีกันนะ โอ้ กุ้งกีแถมเนี่ยมาโพดแต่บาดนี่ โอ้โหสุดยอดจัดเต็มเต็มครับ นั่นละ บึบโอ้เอาไป เหลือเลยเนี่ย เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันซ้ำนี้สักก่อนพี่น้อง นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ